อ่าก็ขอสวัสดีก่อนเลยนะสำหรับวันนี้ก็อยู่ในตัวเกม eFootball สองพันยี่สิบสี่ ฮะสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นการอ่ารีวิวหลังเล่นนะครับ ก็กิจกรรมล่าสุดนะของอ่าที่พี่โคเขาแจกมานะครับ เป็นนักเตะเบอร์ เจ็ด ของอ่าแต่ละทีมชาตินะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ผมอยากเล่นมากที่สุดนะครับ ก็เป็น K.De Bruyne นะครับร่างนี้นี่ก็คือตอบโจทย์เลยฮะเป็นของฟรีที่ดีดีมากนะ ผมได้ใช้นะครับตัวนี้ฮะ K.De Bruyne นะครับ ตัวนี้คือดีฮะแนะนำเลยฮะใครที่ยังไม่แลกก็ไปแลกมาได้นะครับ ไปเล่นไปเล่นได้นะ เล่นเปิด K.De Bruyne อ่าร่างนี้นะครับก็อายุ สามสิบสอง ปีนะครับเท้าที่ถนัดก็เป็นเท้าขวานะครับ playing style เป็นอ่า creative playmaker นะครับตัวนี้ก็ CMF ชั้นเลิศนะครับ overrating ฮะหนึ่งร้อยหนึ่ง เลยนะ อันนี้ของฟรี อันนี้เป็น up auto นะครับ ส่วนร่วมกับเกมรุก แปดสิบหก นะครับ ball control เก้าสิบสี่ แล้วก็เลี้ยงบอล แปดสิบเก้า ยืนตำแหน่ง เก้าสิบเอ็ด ส่งสั้นส่งยาว เก้าสิบห้า เลยนะครับ จบสกอร์อยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า นะ ตัวนี้ stat อย่างดีฮะ ลูก set piece แปดสิบสอง ฮะ ปั่นโค้ง แปดสิบเก้า นะครับ ตัวนี้ก็ stat เด่นๆเลยนะ ครบเครื่องฮะ Kicking Power เก้าสิบเอ็ด เลยนะฮะ balance แปดสิบสอง แล้วก็ stamina อยู่ที่ แปดสิบหก ฮะ บอกเลยว่า โอ้ stat นี่ดุจัดๆนะครับ ส่วนอ่า skill ก็จะเป็น ส่วนมากจะเป็นอ่าการส่งบอลนะครับอ่า passing pinpoint แล้วก็ส่งบอลยาว แล้วก็มี skill กัปตันด้วยนะ อันนี้ก็ถือว่ามี skill จ่ายบอลที่ค่อนข้างครบเครื่องเลยนะครับ ตัวนี้น่าใช้มากแนะนำเลยฮะสำหรับอ่าตำแหน่งการยืนนะผมใช้เป็น CMF นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Playmaker นะคอยจ่ายบอลนะ หรือว่าใครที่อยากอาจจะหยิบลงมาเล่นเป็น AMF นะครับ ตัวนี้ก็แนะนำเหมือนกันนะครับ เพราะมีอ่า Kicking Power ที่หนักครับจบแถว สอง การยืนตำแหน่งก็ค่อนข้างดีฮะ แล้วก็สมดุลร่างกายการไปกับบอลเลี้ยงบอลก็ถือว่าตอบโจทย์หรือว่าจะยัดให้กองหน้าก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะสำหรับ debruyne ร่างนี้นะครับ ใครที่เล่นอ่า AMF คู่ สอง ตัวก็แนะนำเหมือนกันฮะ ดีหมดเลย แกนกลางเล่นได้หมดนะครับ ก็ความรู้สึกเอ่อหลังที่อ่าหลังจากที่ผมได้ลองเล่นนะครับ ตัวนี้มันเป็นตัวที่อ่าค่อนข้างที่จะยืนตำแหน่งได้ค่อนข้างดีเลยนะอ่าสามารถยืนตำแหน่งแล้วก็จบแถว สอง ออกบอลได้โอ้โหถือว่าตอบโจทย์เป็นอ่า debruyne อีกร่างหนึ่งนะที่น่าใช้มากครับ ตัวนี้ผมได้ใช้นะ จะมีการออกบอลที่ดี แล้วก็จบแถว สอง ประมาณนี้ฮะสำหรับ K.De Bruyne ครับใครที่ยังไม่แลกก็ไปแลกกันได้ฮะ ตัวนี้ก็แนะนำเลยฮะรีบๆจัดๆเลยนะสำหรับใครที่ชอบก็เหมือนเดิมฮะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามฮะไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับใครที่อยากให้ผมทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้นะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนแล้วกันครับ